Sånt.
ฮัลโหล วันนี้จะมา
Va?
ทำอะไรจ้าคุณพ่อ
ก่อไฟค่ะ
ก่อไฟ เราจะมาปิ้งย่างนะคะป้ามาด้วย
<laughs>
โอ้ว้าว
Ja. Ja, mamma måste få lite också.
เราจะย่างกัน เพราะว่าอากาศดี
Mm.
อืม
Egentligen behöver man, vet du, de har ju ved där borta.
ร้อนๆแล้วอากาศ ดีด้วย
Om du eldar med ved och så väntar du då. då.
ดู มินตันวินคอมาฮิตคอม
Akta han ramlar. Och nu har de stulit den där frälsarkransen.
อืม อืมคอม
Mm. Jag blir så jävla förbannad.
ดู สวย สวยไหม
Det ska ju hänga här. En sån här rund. Så uppvärmer med vattnet då.
ว้า ว
Ja.
อือว้าว ว้าวไหมคะ คุณตันเดิน ระวังตกน้ำนะ น้ำลึกมากนะคะ ตรงนี้เขาที่ตกปลากัน แล้วก็มีปิ้งย่างกันได้ อืม ทะเลสาบตรงนู้น ที่เล่นน้ำ ว้าว ระวังนะ ไป สวยมากเลย อากาศดีมาก หาไป ชิคติกนะ มินตัน får inte springa ลูก หนูไม่ถนัดรองเท้าแตะลูก มินตันระวังล้มลูก
Ja, men vi får hoppa i och slänga upp honom på
<laughs> Sure.
Ja. Jag dricker lite.
อากาศดี
Men du att jag inte tog med mig det.
มินตันทำอะไร มินตันจัดจานเหรอ เออ จัดจาน โอ้ เก่งจัง อ๋อ ว้าว เก่งมาก อืม เดี๋ยว โอ้ย อย่าอย่าวิ่งนะ
Nu har man kunnat få abborre.
อืม
Att jag inte tog med mig fiskegrejer.
Nästa gång.
Men då ska Milton vara där och ramla i. <laughs> Ja.
มินตัน no no
Nej, låt han ta det. Jag hoppar i och slänger upp han på bryggan. Men han är nog lite skraj.
เดี๋ยว อย่าวิ่งเดี๋ยวล้ม อือหือ
Det är ju inga fiskekort här.
นะ <laughs> เป่าเป่า โอ้ยสองตาหลานทำอะไรกันเนี่ย พากันเล่นน้ำแล้ว ก็ในบ่อด้า <laughs> เฮ้ยโอ้
Mm. <laughs>
โอ้
Ja, har du sett?
ดูแฮมตาวัดเต้นเหรอ
Ja.
Försiktig. Så ja.
Mm.
Vilken duktig pojke. <laughs> โอ้ยวัตเตอร์สลูดแล้ว
Vi tar, vänta, kom. Den här är större. Den är bättre.
Wow.
Den är mycket mer vatten.
Mm. Vill du hämta mer vatten?
Ja.
ระวังนะ น้องระวัง ระวังอืม ไม่เอาแม่ไม่ลง
Och så sen direkt på såren. Annars blir det aldrig varmt.
มามาช่วยก่อนไหมมาช่วยก่อนไหม มามาช่วยก่อนไหม โอ้โห ทำไมเก่งจังเลย
Nej, jag skojar bara.
อือหือ แด้
Ja, men titta, nu fick vi mycket vatten.
เออ
<laughs> Man måste engagera honom.
ระวังนะ
Man måste engagera han, vet du, hela tiden.
อืม Så, är du törstig? อือหือ Så.
ใส่นมคงวินโคโมโมละฮะ
Ja.
Nej. Vad fan ska de måla här för någonting?
ฮะ
Mm.
รอ
Ja, det är ju det här de ska måla då.
ยายมาด้วยวันนี้
Men det får de ju inte.
นะครับ มีตอน <coughs> ย่าง
มันต้องกินแล้วมันต้องหิว
ไส้กรอก หรือว่าฮอทดอกอะ
ฮอทดอก
ฮอทดอกฮอทดอก
It's me say hot dog. มีลูกชิ้นย่าง มีแหนม
มีมันฝรั่ง
อืม จ้ะ
Här har ju åskan slagit ner i det här trädet.
Vilken? Den här?
Ja, ser du det? Det är ju svart här. Och åskan har slagit ner i trädet, då blir det så där.
Ja.
Mm. Och här har det slagit ner. Mm. Och här har det slagit ner. Mm.
Mm.
ปอกหอมก่อน พ่อจะกินหอม
Åh, har du fått en korv?
หืม
Har du sett?
โอ้ Va? Du kan inte vänta, Milton.
Åh, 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 varmt. Åh, blåsa, blåsa, blåsa. Ja, bra.
Du kan inte vänta. Det går inte att vänta.
Nej. <laughs>
อืมลูกชิ้นย่าง
Nej, huvudsaken han ät. Va? Och ni har med mycket mat. Mm.
Ja, fast Leffa, du ska bli mätt.
Ja, men jag är inte så hungrig. Men jag är törstig. <laughs>
เอาไว้นี่เอาไว้นี่ โอเค
พริกอะ
อือฮึ ไป ร้อน
อันนั้นนะ
ป้าป้าฟิกซะ ประมาณร้อน โอ้
Vänta nu, Jesper.
Ja, ja, ja.
ชิ้นหน้าได้แล้วนี่ ค่อยกิน แหนมมีแหนมด้วยนะ อย่าง โคนในต้น
โอ้โห เธอลงไปเอาน้ำเองเลยเหรอมิตัน
ระวังนะลูก เธอใส่
Och titta, nu kom det med vatten igen. <laughs> Det blir ju bra det. Äh, mm, mm.
ต้อง
ยังไม่ได้เลย
นี่ไงถูกแล้ว รสชาติแหนมเลยนะ อะไรอะฮะ
Han vill gå ner i vattnet.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำอะไร ดูเรียกกะ no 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 เลยมินตัน อ่าตรงนี้เบตเตอร์อ๋อเดินแฮบรอ ระวังนะเมื่อวานหัวฟาดนะเธอน่ะหัวแตกนะ อืมอืมอืมก่อน ชัวแฮมตา แฮมตาบอสตัน อืม ระวัง ชัว พอแล้วมาขึ้นมา
ทำไมจะอุปบัก
อืม โอเค
Ja, ja, alltså samma här.
โอ้ ล้างมือ โอ้โห ดื้อมาก เล่นน้ำแล้วจ้ะ
Nu? Nej.
ย่างลูกชิ้น อันนี้ไม่เนื้อยังไม่ทันได้ย่าง
Nej, det var
นี่ย่างแหนม
แหนมย่างไม่ใช่เหรอ
เอออะไรก็ได้ ให้พ่อเป็นคนย่าง แหนมแหนมแหนม
Ja, men vänta.
ไม่เอาไม่เอานั้นไป แหลมนะเด้ รอ มิตันแหลมนะฮะแหลมนะฮะ โอเคมามากูแฮมแหละ เข้าไปไปเล่นไป ได้คนเดียวเหรอ ไม่เอาไปหรอกไม่เอาไม่เอาหินลงข้างล่างหรอก ทิ้ง โอ้โหสุดยอดจริง ซิตาแฮเหล็กอะ นั่งตรงนี้ ไปไหนอะ เธอนี่ สุดยอด
Har du stenar där?
อืม
Mm.
แฮเสียนเหรอ
Jo, det är sten.
ดูค่ะใช่ อะไรเฟียน มินตันระวังวายมาแล้ว เฮ้ยใครมานะ เฮ้ย เฮ้ยยายอ้อยมามา เห็นไหมบอกแล้วได้ยินเสียงดูยายทิพย์แกร้อนเหรอแกหนาวเหรอ โอ้โห
ดีไม่ใส่เทคนิคต่ำมาด้วย
โอ้ ตอน
เฮ้ยมินตัน
ตอนเอ้ย
โอ้ยลากของยาย
มินตันเล่นน้ำเล่นน้ำไปหลายรอบแล้วมั้งเนี่ย
โอ้กระโดดเล่นกับตามันนะ
วัชกูด
ว้าว ไหนมิตามีอะไรเฮ้ยอย่าเขย่า มิตามีอะไรมิตามีโถตา
โอ้ย โยนของยายอ่ะ
โอ้ย
โถตาโอ
วัชกูดโอ้ย้
กินกันเสร็จแล้วเหรอ
โอ้ไปให้ตากินบ้างดิ
แอน
แบ่งให้ตากินบ้าง
กินกันเสร็จแล้วเหรอ
ยัง
ให้ตากินบ้างให้ตา
ว้าวหยุดกู
อ่ะเขาแบ่งให้เขาแบ่งให้
ให้ให้ยายอันนึงนะอ
อืม
อืม
ให้ยาเอ็นื
มขอบคุณครับผม
ไปสิตาสิตา
เฮ้ยกนุษ
อืม
แอนฮอนนี่แอดติดทอด
ไหน
Nej.
วีฮอนตีเบอร์เรีย
อืม
อื
อยากจะกดวะ
ม
อืม
มันตั้งกินกูดิ
อร่อยไหมกูดิด
สองยาย
อร่อยไหม
ชิ้นโคตรใหญ่เลย
ย่างเนื้อต่อ
ถ่ายจ้ะ
กระหนุ่มแผ่ออก
ไม่ใช่ถ่ายมาแบบเนี้ยเอ้ย
โอ้เผ็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวแอนถ่ายให้นานหน่อย ถ่ายแม่น่ะ
มาเอทโทเท เอทโทเท เร็วๆ เอทโทเท มินตัน
เอสโตเรวินตันเอสโตเร
ต้องใส่แว่นว่ะ
อืม โอ้ย เผ็ดแหนม
เอากูว่ากูเอาแว่นมาแว่นกูไม่มาเหรอ
เผ็ดมาก
แว่นกูไม่มาด้วยเหรอ
โอ้ย
แว่นมาไม่มาไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวมินตันก็เล่นน้ำอีกนะ มินตันไปไหน มินตันตอนเขาคุยโทรศัพท์ คอยมินตัน In the spring อะ
ครับรอจากสิงคโปร์ลูก โอ้ดูดูยายอ่ะ ยาย sneaking ไหมอะ
ไหน <laughs> ลาใส่หัวแล้ว อืม
แอนปีนี้สเมสเตอร์ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลาะอยู่แถวนี้เหรอ
อืมไม่ได้ไปไหน
เอ้ย นอร์นอร์เวย์ไม่ไปแล้วไง
ไม่บาย
สีหน้าเข้าไป เอาไปให้ยาอ้อย
สองยายหลานทำอะไร
ให้ยายให้ยาอ้อย
มิดูแลมนะดิดิที่มามาเฟิร์ส
ลงไป มาเลย
ไม่ไม่ไม่พาหลานไปไกล
หบป่ะหบป่ะ สวิมมา สวิมมา
ไม่ เอาแม่จะไปบังคับหลานทำไม
สวิมมา
วะ เนี่ยหลานถึงไม่ชอบ เอ้า แม่ไปสาดน้ำใส่มันทำไม
การ
เนี่ยหลานไม่ชอบไม่แปลกเลยนะ แม่
ยายที่ทำอะไร
เจ้าหลานเลยโยนลงน้ำไปไกลลึกว่ะ คอม ไว้ คอม
ไม่ลงแล้ว
ไว้มั่วไว้ดื้อเหรอ มินตอนระวัง
หบป่ะเลยหบป่ะในอินจะหบป่ะแฮะ
นี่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 
หบป่ะ
อุ๊บ
สเม็ดได้เกียร์เพชร
อีกสามนาทีครับ ถึงเข้าอ่ะ
อ๋อ ออกห้าเหรอ
เอาออกสี่ครับ
ค่อยๆถือขึ้นไป
เล่นน้ำมินเตอร์ค่ะดูแลนะกูดิสิมามา ไป อืมไปเลย
หลานลงแบ็คกัน ปีนี้มันถึงกำหนดที่ลงแบ็ค
โอ๊ยสัตว์ป่ะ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  มีแค่แหลมมา
พอลงแบ็คเสร็จคราวนี้
แหลมนะ
อืมไป
ก็ต้องมาเก็บงานหน้าต่างมั่ง ชั้นรองเท้ามั่งอะไรมั่ง เพราะว่าของน่ะ
ใครช่วยยกตัวน้อย
เออกูกูจะดันไว้ข้างหนึ่งก่อนนอกนั้นพี่กับไอ้แต่คนเพื่อนร่วมงานอ่ะช่วยกันดัน
เป็นต้น สนุกไหม
ไม่เอาออกทีเดียวหมดแล้วก็
เตรียมตัวไว้เลยนะเนี่ย
อ่ะกินเลย
อืม
Jag sa igår att jag skulle köpa den mot till, till Milton.
เนาะ
Ja, du har mamma säng. Det, hon trodde det var till hon. Mm.
มาถึง นี่พี่แตงโมมาฝากมึงสองลูก <laughs> แล้วพักมาโทรหามินตัน อืม
Ah, vad gott.
หวานอยู่นะ
อืม
Här har du Coca-Cola innan den blir varm.
ทอดไม่เอื้อนเหรอ โอเคอยู่
Mm. Nu har de ju namn på varenda cola.
เป็นไง
Vilma.
อืมมา
Tipp.
อืม
Vad står det? Hannes. Vad fan står det på den?
อีสัก
Isak. Jag ser inte den. <laughs> Nu kom gruskungen. <laughs> Nu har han samlat grus. <laughs> Mm.
กูรำคาญเงียบ
Mm. Mm.
เรดิโอมัน เอ้า
Tipp.
โอ้ก็ ดีมันเงียบ
När, när, jag var, när jag var här med Björn en gång. Då var, satt det utlänningar och grillade här. Och de, de gjorde mm, Digsåg.
ครับผม
โอ้ย
ไปลองเนี่ย
Mm. Mm.
มึงเอาใส่อ่ะ
Mm.
คนหนึ่งอ่ะ
Mm.
Jag vill inte ta på dig, var med dig. Jag vill bara ta på dig, var med mig.
Det är som mamma säger.
Lilla baby, känns det ensamt nu? Jag kan ångra ibland att vi fuckar ur.
Det är därför jag ska köpa den.
อ่า
Ja.
อะไร
Vi ser inte solen,
Mm.
ไม่มีละ
นา
ingen sand mellan tårna,
ตัวเองทานได้
นินทา
ปูแต่ไม่ได้กินแค่นั้นอะ
ingen fucking semester.
นินทาระยะเผา
Jo.
ขน
Men vi vill inte jobba.
จริงเหรอ
Det känns som vi går där med ångest tillsammans och väntar på sommaren. Vem bryr sig, jag vet
มัน
Vet du, Am han tjänar tre och ett halvt tusen åt mig.
Vi bråkar, vi skriker, vi,
Jag fick nytt batteri till cykeln. Det kostar tre och ett halvt tusen. Mm.
จะฝุ่งกับบ่
Ja, jag kan cykla till Sundsvall. Ja. <laughs>
อืม
Förut, gamla batterier mot Leo.
เขาให้สวย
อ๋อ
Ja,
ยาก
ja.
อันเนี้ย
Men Am han hittade i soprum.
อะไรต้น อะไรไหนดูที่มีอะไร ไม่ไม่ไม่ดูก็แหมตะวัดตันวะ
เขาที่ใจ โอตาบินิ่ง โอตาบินิ่ง
Ja, ja, men han säger soprum.
อืม
Mm.
Vill du hämta vatten?
Vad gör du? Han skulle ju inte
ในน้ำด้วย
tipp. Du sa ju att han skulle skjutsa oj till Stockholm. Nej,
ออน
on till Stockholm.
เนฟิกพลอนคุณสกอ วกาสตอคอมเหม็นจันเต้แอน
Nej, jag... Ja, men jag trodde han skulle...
คันเท่ห้องกันหลีเมียให้คง ให้
Jag trodde han skulle köra Stockholm.
ไม่โก
Ja, mamma säger aldrig så.
โก
Man, man skjutsar.
ไม่เข้าใจแล้วบอกคันเทฮันคอมมาฮันสื่อซอออนอีฟิกพลอน
เอาจานลงมา
Ja, ja.
<coughs> เอามันฝรั่ง
Mm.
อืมอืม
ระวังนะลูก <coughs> ร้อน
มา
Mm.
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
Jag gillar den här vita.
Ja, ta den då.
Ja, jag gillar den här vita. Åh, vad god. Mm.
Men du kan inte äta sådär.
Ja, men jag äter.
Mm, bra.
Jag tycker det är jättegott.
Jättebra, pappa.
Mm.
ดูนี่เป็นไง
มันต้องคุกกาบางก่อน
Är du sugen på att vara med och tävla i Vart är vi på väg?
โอ
Där du kan vinna tusen kronor från
้
Nu jävlar.
Preem. Ja, då ska du ta och lyfta upp telefonluren och ringa mig på noll tjugo trehundrafjorton trehundrafjorton.
Nu, nu har du vatten, Milton.
noll tjugo trehundrafjorton trehundrafjorton.